สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกันในช่องภัทราพากินพาเที่ยว Channel เหมือนเดิมนะคะ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดซุปไก่เนาะค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเราก็ต้องต้มไก่ก่อนค่ะ มาค่ะ ต้มไก่ก่อน แก๊ส ตะไคร้ค่ะ ข่า ใบมะกรูดค่ะ ใบหม่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยใส่ โอ้ย ลืมค่ะ ใส่ส้มมะขามค่ะ มะขามเปียก น้ำต้มก็ใส่แค่เกลือกับผงชูรสเนาะค่ะ ผงชูรสค่ะ รอให้น้ำเดือดก่อนค่ะ จั่งใส่ไก่ มาค่ะ พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ไก่บ้านเนาะค่ะ มื้อนี้ใส่เป็นไก่บ้าน พอใส่ไก่ลงไปแล้วก็รอให้มันสุกเนาะค่ะ บัดนี้แล้วค่อยเอาไปฉีกค่ะ เดี๋ยวให้น้ำมันเดือดๆ แล้วค่อยใส่ใบหม่อนลงไปค่ะ เพิ่มความนัว <laughs> มาค่ะพี่น้อง น้ำเดือดแล้ว ใส่ใบหม่อนลงไปเลยค่ะ ความนัวมันอยู่นี่แหละค่ะพี่น้อง หลายๆ เลย มาค่ะพี่น้อง พอมันสุกแล้วเนาะค่ะ ไก่มันเปื่อยแล้วก็ปิดแก๊สเลยค่ะ เฮาสิเอาไก่ออกไว้ฉีกเนาะค่ะ แต่ว่ารอให้มันเย็นก่อน นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาไก่มาพักไว้ก่อนค่ะ แล้วเฮาสิมาฉีกค่ะ ฉีกเนื้อไก่ ตับ โอเคค่ะ ทีนี้ก็รอให้ไก่มันเย็นก่อนเนาะค่ะ จั่งมาฉีกพร้อมกันค่ะ มาค่ะ มาฉีกไก่นำกันค่ะ ไก่ที่เฮาต้มสุกแล้วเนาะค่ะ มาก็มาฉีกค่ะบัดนี้ ฉีกเพื่อที่จะไปเฮ็ดซุปเนาะค่ะ ไก่บ้านค่ะ ไก่อ่อน เปื่อยคักค่ะ เปื่อยคักขนาดพี่น้อง ไก่ ค่ะ พอฉีกแล้วเรียบร้อยก็ตั้งไฟก่อนเนาะค่ะ ให้น้ำมันอุ่น ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ไก่ที่เฮาฉีกนะคะ สิสุกได้ค่ะบัดนี้ ตั้งไฟอีกนิดนึงค่ะ มาค่ะ ใส่พริกขั่วค่ะ ข้าวคั่วค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่ผักเลยค่ะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดพอดีน้ำมันอุ่นนะคะ ถ้ามันสมมติว่ามันสุกมันสิเป็นอ่อม ปิดแก๊สเลยค่ะบัดนี้ เฮาบ่ได้ปรุงหยังหลายเนาะค่ะ เพราะว่าน้ำต้มเฮาแซ่บแล้ว เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนค่ะ คือบ่อยากเผ็ดปานใดบ่ ก็แซ่บแล้วเด้ค่ะพี่น้อง ถ้าบ่อยากเผ็ดปานใดค่ะ ใส่อีกจักหน่อย ใส่หลายผัดสิเผ็ดค่ะ หมากพริกบ้านเฮา แซ่บค่ะพี่น้อง ไก่บ้าน ไปค่ะ ไปกินนำกันค่ะบัดนี้ มาค่ะพี่น้อง ซุปไก่ค่ะ ใส่ใบหม่อนค่ะ ซุปไก่บ้านค่ะ ฮ้อนๆ เลยค่ะ กินฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย กับมะเขือค่ะ มะเขือก็อ่อน ฮ้อนๆ ค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากเพจคือเก่า ภัทราพากินพาเที่ยว Channel ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเนาะค่ะ ถ่ายซุมื้อลงซุมื้อค่ะ ทำไปเรื่อยๆ ค่ะ สดร้อนๆ ค่ะ แห่นเด้อค่ะ ไก่พอดีกินค่ะ กระดูกอ่อน เอาเป็นว่าคลิปนี้เนาะค่ะ ซุปไก่ใส่ใบหม่อนค่ะ ซดน้ำฮ้อนๆ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ